สวัสดีค่ะ
เป็น เกิดขึ้น
มื้อนี้ก็มาพบกับช่องแม่แอ้ม
มีที่มา จาก ในพ่อ
ชัดๆ วันนี้เราก็มาถึงที่
ได้มา
งานแล้วนะคะ
เฮ็ดเกษตร
ก็คืองานอยู่
อยู่กับ
ไสก่อนคะ
เฮ็ดการครับ
ร้านบรรยากาศดีฟาร์มแอนด์คาเฟ่ตะการพืชผลอุบลราชธานีค่ะ
ของ ข้าราชการทำงานมัน
ใช่ค่ะ
คือมันเฮ็ดหนักบ่ได้แล้วนะครับก็เลยเปลี่ยน
บรรยากาศดีแฮงสมซื่อเนาะค่ะ พี่น้อง
คือ วิธีคิด
นี่เฮากะ
มันอยู่กับหม้อง
มาร้องเพลง
อาจสิเฮิงแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ
พาน้องแอมมาร้องเพลงนะคะในร้าน
มันจังคล่องเว้าลงมา
นี่ค่ะน้องแอมแต่งตัวเสร็จแล้วอ่ะ
เฮ็ดบ่ค่อยได้นะครับ ก็เลยมานั่งซ่อมรถแล่นเอาไถนา
กำลังกินนะคะ เต็มปากเต็มคำ
นะครับ ที่คนมา
กินยังก่อน
คุกกี้เฮือนเจ้าภาพ
โดยเฉพาะ
ลักคุกกี้เฮือนเจ้าภาพ
ท่านสจนะครับท่านสจนครชัด
ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเฮือนเจ้าภาพลักคุกกี้พร้อม
ผมเที่ยวอยู่นี่นะครับไปกระเป๋าเงินกายหน้าผมอยู่มือพื้นที่นะครับอีกหลายคนผมว่าเฮ็ดจังไดเนาะจังได้เงิน
นี่แหละค่ะพี่น้องร้านบรรยากาศดีเนาะค่ะ
คนไหนเขามีเงินนะครับ
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในห้องอันนี้ก็คือแอดมิน
ก็เลยคิดว่า เขาต้องมีอย่าง
คน
โตโต้
ที่เรียกว่า
นะคะ
แยกแยะนะครับ
คุณ
ก็อยากสิ
หนุ่ม
พยายามออกแบบกิจกรรมให้
อันนี้คุณครูหนุ่มนะคะ
ค่ะ
พวกเราได้
แอม
นี่ค่ะอุ้ยมากราบ
เฮ็ดอาหารที่
คือมากราบสวัสดีงามแท
ปลอด สารเค้มีนะครับบ่มีของ
อุ้ยเสื้อเหมือนของแอมเลยอ่ะลูก
แต่ก็คือต้น
อันนั้นเป็นหมอลำนะคะหมอลำชาย
ที่พี่ชัยอันนี้ค่ะ อ่ะฮะขอไปถ่ายได้ไหมอ่ะ
คือ
สุริยา
ได้ปะ
เป็นเกษตรอัจฉริยะต้นแบบของจังหวัดเรานะครับ เป็นแผน
นี่เลยนะคะทุกคนอ่ะ
เกษตรผสมผสาน
ไปเฮาสิไป
เป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วก็เป็นแหล่งที่
เขาบอกให้หนูออกไป
พยายามจะพัฒนาคนขึ้นมาให้ได้นะครับ
โอ้ย
เคยจัดการศึกษาอยู่นี่ครับ
เขาเจ้าว่าให้หนูออกไปว่าสั่นโอ้ยกระบาปเด้
ท่านชีวิตโลกน้อยอยู่หม่องไหนนะครับยกมือให้เบิ่งนะครับ
นี่นะคะเบิ้งสิเก็บบรรยากาศให้เบิ้งนะคะในร้าน
ชีวิตโลกน้อยนะครับ
ตอนนี้ก็มีความพยายามอยากจะถ่ายรูปมากเลยค่ะ
เพิ่นเป็นอีกผู้หนึ่งนะครับที่มาซอยกันขับเคลื่อน เอาโครงการมหาลัยชีวิตของราชภัฏสุรินทร์ มาเปิดสอนอยู่นี่ให้ผู้ที่ด้อยโอกาส ผมคือเห็นผมแต่น้อยทุกหลายบ่มีโอกาสไปนั่งเฮียน
บรรยากาศที่ร้านนะคะ
ก็เลยเอามาเปิดอยู่นี่ครับ
เนี่ยค่ะ
จบปริญญาตรีไป
แล้วนี่ก็คือบรรยากาศที่ร้านที่เรา
ศิลปศาสตร์สาขาพัฒนาท้องถิ่นนะครับของราชภัฏสุรินทร์จบไปอยู่3รุ่นนะครับ
มานั่งชมกันนะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือแฟนคลับของน้อง
และก็ล่าสุด ได้เอาโครงการของ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบล มาเปิดสอนระดับ
นะคะ
ปวช.อยู่นี่อีก
แฟนคลับก็
ล่าสุดนะครับ
มาถ่ายรูปกับน้องนะคะ
เพิ่งจะจบไปเร็วๆนะครับยังบ่ทันได้มีการ
ครูปุยปุย
รับวุฒิบัตรอันนี้คืองานส่วนหนึ่งที่พยายามจะนะครับ
นี่แหละค่ะ
แต่ก็คือพวกเรา
อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะคะกับข้าวที่ทางแม่ครัวก็เอามาให้เรานะคะ
ได้ร่วมพลัง ร่วมน้ำใจ มีจิตอันแน่แน่ที่จะซอยกัน
ตอนนี้น้องแอมกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะทุกคน
ผลักดัน พัฒนา บุคคลผู้ด้อยโอกาสให้เกิดขึ้นนะครับ
นี่เลยค่ะอือหือน่ากินมาก
โอกาสนี้ มี
น่ากินค่ะอาหารมีแต่แบบน่ากินทั้งนั้นเลย
บุคคลท่านหนึ่งนะครับ ซึ่ง
ตามสบายเลยค่
ผมก็เรียนผม
อันนี้
ะ
อีกคนหนึ่ง
ขอถ่ายนะ
เจ้าภาพค่ะ
อันนี้เจ้าภาพนะคะ
นะครับดร.
อันนี้เป็นคุณแม่
สุดปรารถนาปลายเนตรนะครับเรียนเชิญ
คุณแม่ของพี่ยังก่อนคุณแม่
พี่แอม
ขึ้นมาเทิงๆนะครับ
เป็นคุณแม่ของพี่แอมนะคะนี่คือเจ้าภาพ
เพราะว่า คนเฮ็ดดีต้องให้ผู้อื่นรู้นะครับ
เจ้าภาพยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยค่ะ
ผมก็บ่ได้คุยกับเพิ่นอิหยังมากมายนะครับ
นี่เลยนะคะ อุ้ยมาแล้วเหรอ
พอเพิ่นโทรเข้ามาว่าแม่
สวัสดีค่ะ
ผมว่าอยากมาบ่ได้มานำ
อุ้ยน้องน่ารักมากเลย อันนี้คือหลาน
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ได้มา
ของคุณครูหนุ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่วยผม
น้อง
อันนี้หลานคุณครู
บอก
สวัสดี
เด้อ
หนุ่มค่ะ
ค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
บอกเจตนาผม
สวัสดีค่
ชื่อน้อง
มานะค
ะ
น้ำอิงค่ะ
รับ ว่า อยาก
หนูเป็นหลานของคุณครูหนุ่มเหรอคะ
หารายได้เพื่อสมทบทุน
ตอบใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ไม่ตอบเลย
ใช่
ใช่
โรงเรียนบ้านโศกชัน
ค่ะ เขินเขินเขินพี่แอม
<laughs> เนี่ยแหละค่ะ เราก็มาเก็บ
เขินหลาย
นะครับถ้าผมเกิดนะขอเสียงปรบมือให้เพิ่นนะครับ
บรรยากาศกันนะคะ ตอนนี้แอมก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะทุกคน
แต่ หมู่บ้านเพิ่น
แอมกำลังไลฟ์สดค่ะพี่น้อง
ด็อกเตอร์ไทยปลายเมฆ
ไปถ่ายแล้ว
เป็นด็อกเตอร์เกิดยกมือมีการศึกษานะครับ
นางกำลังไลฟ์สดอยู่
แต่ว่า
ไล่แล้วบ่นะ
นี่เลยนะคะ
เพิ่นก็ยัง
ยังค่ะถ่ายก็ถ่าย
มีจิตวิญญาณของความเป็นครู
พี่หนิงไปถ่ายก่อน
กำลัง
ที่เป็นอาจารย์นะครับ
มันกำลังไล่ไปถ่าย
โอเคค่ะ
แต่ว่าปีนี้
เดี๋ยวเราจัง
มาโนถ่าย
ผมก็ได้เกษียณอายุแล้ว
สิพาเดินเบิงรอบๆงานอีกเทื่อหนึ่งนะคะเนาะ
เพิ่นมีเจตนาผม
ห้องเรียนคุณภาพให้กับโรงเรียนบ้านโศกชันหินห่อมนะครับ
เนี่ยค่ะบรรยากาศ
ที่ โรงเรียนแห่งนี้มี2ชื่อต่อกัน2โรงเรียนก็คือ โรงเรียนบ้านโศกชันเนี่ยเป็นโรงเรียนที่
บรรยากาศที่ร้านนะคะทุกคน
มีอยู่ใกล้ๆกันเป็นโรงเรียนที่ขนาดเล็กมากครับ
อันนี้คือบรรยากาศข้างในร้านนะคะ
มีครูเพียงคนเดียว
นี่เลยถ้าเป็นข้างในร้านก็จะเป็นอย่างนี้เลย
มีนักเรียน 18 คนในปีที่แล้วนะครับ ทางสำนักงานเขตก็เลยได้
ก็คือจะเป็นร้านขายกับข้าวด้วย กาแฟด้วยนะคะ
พูดคุยกับพี่น้องผู้ปกครองบ้านหินหอมว่าเราเอาลูกหลาน
โอเค เดี๋ยวเราไปหาน้องกันเลย
มา เรียนร่วม
ใจของ
ตอนนี้นะคะนางก็
ผมนะครับ ที่จะเฮ็ดให้
ร้องเสร็จแล้วก็มี FC พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆนะคะ
นักเรียน ที่ ได้สั่งสอนนะครับ
มาถ่ายรูปด้วยเนาะคะเนาะ
ได้มีห้องเรียนที่ มันแปลกใหม่นะครับเป็นห้องเรียนคุณภาพนะครับ
นี่เลยนะคะ
ในโอกาสต่อไปอาจจะเป็นห้องเรียนต้นแบบนะครับของสปกบ2นะครับ
นี่เลยค่ะ
อันนี้คือความหมายมั่นตั้งใจนะครับ
นะคะ พ่อพ่อแม่แม่นะคะกะถ่ายรูปคู่กับน้องเนาะ
ตอนนี้นะครับน้องแอมก็จะมาพบกับแฟนๆที่ หน้าเวทีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าหาโอกาสได้ยากนะครับ ที่น้องจะได้มีโอกาสมาถ่ายภาพกับแฟนๆนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับน้องแอมก็จะมีเวลาถ่ายภาพกับอู้ว่ามันจะภาพเอาหลดย่างถ่ายครับก็จะภาพอีก <laughs> นะครับ ก็เป็นพิเศษนะครับ เป็นโอกาสพิเศษมากๆนะครับ ในทุกท่านที่ซื้อโต๊ะ1,200นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับโต๊ะ 1,500นะครับ
นะคะ อันนี้ก็คือ
แล้วก็โต๊ะ VIP ทุกท่านนะครับ
PPFC นะคะ ก็ให้น้องได้ถ่ายรูปกับ
ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
FC ก่อนเนาะค่ะ
วันนี้ก็คือ
กับแฟนคลับก่อน
ตอนแรกนะครับก็
เดี๋ยวเขาค่อยมา
จะเอาหนุ่มมีซอมานะครับแต่
ต่อกันเนาะค่ะเนาะ
แม่มองกินข้าวนี่ล่ะ
เสร็จงานแล้วค่ะทุกคน
กินแล้วแล้ว
ตอนนี้ก็คือว่าเฮากะแล้วงานแล้วก็คือ
ที่รถเหรอ
จะไปนอน ก็คือจะกลับไปนอน สิกลับไปนอนอยู่อุบลนะคะ จองโรงแรมไว้ที่อุบล
แล้วสิย่างไปสันถ้าจะบอกมากิน
เพราะว่ามื้ออื่นเช้านะเฮาต้องขึ้นเครื่องไป ลงดอนเมืองเพื่อที่จะไปชลบุรี เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีงานต่อที่ตำนานชนของเครือสหพัฒน์ใช่ไหมคะ
เครือสหพัฒน์ศรีราชา
ตำนานชนเครือสหพัฒน์
อุ๊ยรู้ดีนะ FC ตัวจริง
เฮาต้องขึ้นเครื่อง เฮาต้องขึ้นเครื่องไปมื้ออื่นนะคะ อันนี้ก็คือน้องแอมก็เสร็จแล้วนะคะ ลงมาจากเวที
เสร็จแล้วค่ะ
ฝาก
จังไดค่ะนั่งหัวรูปอันแอดมินเข้าทายรูปนะคะแต่อย่าหัวสิ
ฝากผลงานเพลง
<laughs> นะคะแอมกับขอฝาก
อุ๊ยเอามาดูใหม่ดิ
ค่ะว่าสิขอฝากผลงานจักหน่อย
ที่เราเนาะ
นะคะทุกคนค่ะนะคะแอมก็ขอ ฝากผลงานนะคะจะมีผลงานใหม่ของน้องแอมนะคะที่ลงไปแล้วทางช่อง YouTube
อุ๊ย
ซองเดอร์นะคะ
อยู่ปะ
เป็นเพลงทรงท้ายก่อนไปกับมีนะคะชื่อเพลงว่าขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงนะคะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ให้นะเด้อค่ะสำหรับวันนี้ช่องแม่แอ้มชัดๆก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ผ่าน อืม สวัสดีค่ะ
ผมเนี่ยครับผม
เดี๋ยวให้ดูรูปส่งท้าย
ฝากช่องได้ด้วยครับ
ช่องไหนคะ
ช่อง TA Studio ครับ EP 7กำลังจะตัดวันนี้นะครับ ฝากด้วยครับผม